สวัสดีนะคะ ฉันชื่อปิ่นทองวงศกุลนะคะ เป็นประธานชุมชนของกุฎีจีนนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็พาสมาชิกของชุมชนมาด้วย ก็คือเป็นคณะกรรมการชุมชนชุดใหม่นะคะ คนแรกก็คือป้าเล็กนะคะ คนที่สองน้องเอิญ คนที่สามผู้ใหญ่ใจดีก็เป็นป้าแดงเจ้าของเรือนจันทนาภาพก็เป็นที่ปรึกษาของเราค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้าใครมาฝั่งธนบุรีแล้ว ก็อยากให้มาเที่ยวโบสถ์ซานตาครูสนะคะ เป็นโบสถ์คาทอลิกแห่งเดียวในย่านฝั่งธนบุรี แล้วเราก็จะมีโรงขนมฝรั่งกุฎีจีน ซึ่งมีอายุกว่า 250 ปีนะคะ ส่วน พิพิธภัณฑ์ของบ้านกุฎีจีนเองก็จะรวบรวมความเป็นมาของชาวโปรตุเกสที่เข้ามาอยู่ในละแวกนี้ ส่วนเรือนจันทนภาพของเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีอายุกว่า 125 ปีแล้วนะคะ ก็ยังรักษาบ้านเรือนได้อย่างสวยงาม ส่วนเรื่องอาหารการกินของชาวโปรตุเกสเองก็ยังอนุรักษ์ทำอยู่กันเกือบทุกบ้านนะคะ แต่วันนี้เราก็มีอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือขนมฝรั่งกุฎีจีน ที่ทำจากเตาถ่านอยู่นะคะ จะมีบัวลอยยวน ขนมจีนแกงไก่คั่ว แล้วก็ขนมก๋วยตั๊ดซึ่งเป็นขนมทานเล่น แต่จริงๆ แล้วอาหารชาวโปรตุเกสของเรายังมีอีกมากมายนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะมาร่วมเที่ยวชมที่นี่ซึ่งเป็นชุมชนอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ประวัติยาวนานที่เราได้มาอยู่กันที่นี่ แล้วมีความรักสามัคคี รวมถึงกิจกรรมของชุมชนเอง วัฒนธรรมของทางวัดเอง เรามีสิ่งที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มารู้จัก ชุมชนกุฎีจีน หรือโบสถ์ซานตาครูสมากขึ้น ว่ามีความสะท้อนจาก อดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันเราก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของเราเหมือนเดิมค่ะ
ชุมชนโรงทาน
ชุมชนวัดวีระวงศ์ ชุมชนกุฎีขาว
ชุมชนวัดกัลยา
ชุมชนวัดบุพาราม ชุมชนกุฎีจีนยินดีต้อนรับสู่ย่านกุฎีจีน